รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย และมีคำบรรยายภาษาไทยสำหรับผู้บกพร่องทางการได้ยินหรือสื่อความหมาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการผู้หญิงกับกฎหมายค่ะ รายการ Variety Talk ดีๆ ที่จะทำให้คุณเข้าใจเรื่องของกฎหมายได้ง่ายขึ้น และรู้สิทธิประโยชน์ของตัวเองมากขึ้นค่ะ
ค่ะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยเกิดปัญหาในชีวิตประจำวันนะคะแต่ว่ายังไม่ทราบนะว่ากฎหมายเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาให้คุณผู้ชมได้ดูรายการนี้แล้วสามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยแล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตนั้นดีขึ้นด้วยค่ะ
และสามารถติดตามรับชมรายการของเราได้หลากหลายช่องทางเลยนะคะ ช่องทางแรกค่ะ ทางสถานีโทรทัศน์รัฐสภาดิจิตอลทีวีช่อง 10 ที่เราชมกันอยู่ตอนนี้นะคะ รวมถึงสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของเราได้นะคะ แบบฟรี ๆ เลยค่ะ TP Channel นะคะ ทั้งระบบ Android และระบบ iOS ช่องทางที่ 3 ค่ะ ทางเว็บไซต์นะคะ www.tvparliament.net ส่วนในประเด็นใดที่คุณผู้ชมอยากจะศึกษาความรู้เพิ่มเติมอยากจะชมย้อนหลังนะคะ สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ 2 ช่องทางนะคะ ทาง YouTube ของเราและทาง Facebook Fanpage ของเรา search ได้เลยค่ะ รายการผู้หญิงกับกฎหมายค่ะ
ค่ะวันนี้ชวนคุณผู้ชมมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการทำประกัน
อืม
ในลักษณะที่ว่าถ้าหากเราเนี่ยอยากจะทำประกันเพราะจริงๆในประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างญี่ปุ่นนะคะคุณผู้ชมคะแต่ละคนเนี่ยเขาถือประกันหรือว่ากรมธรรม์เนี่ยมากกว่า1ใบ
ค่ะ อืม
ในบ้านเรากำลังส่งเสริมเรื่องนี้กันอยู่นะคะแต่ว่าควรจะต้องมีข้อมูลในมือมากเพียงพอก่อนที่จะเริ่มทำประกันวันนี้ก็เลยมีคำแนะนำมาฝากกันด้วย
อืม ใช่ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะคุณผู้ชมต้องกำหนดค่าคุ้มครองที่คุณผู้ชมต้องการ และรวมถึงเบี้ยที่คุณต้องจ่ายด้วยนะคะสมมุติว่าในตอนเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาต้องการเบี้ยเท่าไหร่
ค่ะ
ต้องการความคุ้มครองเท่าไหร่ ลองบอกกับตัวแทนประกันไป แล้วลองมาดูซิว่าไอ้เงินก้อนที่เขาบอกเรามาว่าเราควรจะได้เท่านี้ ถ้าเราจ่ายเท่านี้ เราสามารถส่งไหวไหม ยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าคุณมีบุตรนะคะ ลองดูว่าเงินเดือนของเราน่าจะ cover ไปอีกตลอด 20 ปีหรือเปล่า
ใช่สำคัญด้วยและกรณีที่2นะคะคุณผู้ชมคะเป็นกรณีที่จะต้องตรวจเช็คสุขภาพก่อนที่จะทำประกันด้วยถ้าหากคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะมีโรคประจำตัวต่างๆเนี่ยเบี้ยประกันก็มีโอกาสที่จะสูงขึ้นแต่ว่าถ้าในกรณีที่เราไม่ตรวจเช็คสุขภาพแล้วไปทำประกันเนี่ยบางทีถ้าประกันนั้นมาพบภายหลัง
ค่ะ ค่ะ อืม
ว่าเราไม่สบายเนี่ยอันนี้อาจจะถูกตัดสิทธิ์ได้ง่ายๆแล้วก็เท่ากับว่าเบี้ยประกันที่ข้อแรกที่ฝ้ายบอก
อืม จ่ายไป
ส่งไปก็ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วย
อันนี้ต้องศึกษาให้ดีๆนะคะรวมถึงรู้จักการเปรียบเทียบค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
เพราะว่าไม่ว่าเราจะซื้อของอะไรก็ตาม จะซื้อบ้านซื้อรถซื้อกระเป๋าซื้อรองเท้า
มันไม่ได้เดินเข้าไปอันเดียวแล้วซื้อทันทีถูกไหม
ใช่เราก็ต้องดูว่า เอ๊ะ อันนี้เราชอบมากน้อยขนาดไหน สิทธิประโยชน์ที่เราจะได้เนี่ยคืออะไร
ค่ะ
นะคะ ต้องเปรียบเทียบกันให้ดีค่ะ ให้เหมาะสมกับชีวิตของคุณ
ถัดมาค่ะคุณผู้ชมคะคือการอ่านข้อตกลงแล้วก็สัญญาอย่างถี่ถ้วน
ค่ะ
ต้องอ่านให้ละเอียดอ่านให้ชัดเจนถ้าไม่เข้าใจเนี่ยถามตัวแทนที่ทำประกันให้เราถามไปเลยว่าอันนี้หมายความว่ายังไงให้เขาอธิบายให้เข้าใจแล้วเราจะได้ตัดสินใจได้ว่าเราจะซื้อประกันฉบับนั้นหรือไม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ข้อต่อมานะคะ ดูให้ทันนโยบายของบริษัท เพราะว่าในบริษัทประกันเนี่ยก็มีหลากหลายบริษัท และแต่ละบริษัทก็มีนโยบายที่แตกต่างกันไปควรดูมุมมองของเขาว่าเอ๊ะบริษัทนี้เขามีมุมมองอย่างไร
ค่ะ
คือมันไม่ผิดถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อประกันเพิ่มในบริษัทอื่นๆด้วยนะคะ
ถูกต้อง
ซื้อได้เลยค่ะตามสบาย แต่ว่าดูให้ดีว่าแต่ละบริษัทเขามีนโยบายอย่างไร
ค่ะแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆอย่าพลาดในการชำระเงินนะคะเบี้ยประกันเนี่ยบางทีเขาสามารถที่จะทำข้อตกลงได้นะว่าถ้าหากไม่มีเงินก้อนในวันนี้สามารถทำได้6เดือน
ค่ะ ผ่อนจ่ายก็ได้
3เดือนแต่ว่ามันมีสำคัญก็คือมีดอกเบี้ยในกรณีถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมเนี่ยไม่สามารถที่จะส่งประกันได้นะคะแล้วก็ลืมส่งไปเขาอาจจะมีการตั้งอะไรรู้ไหมตั้งวงเงินกู้อัตโนมัติ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราอาจจะไม่ทราบเรื่องนะคะอันนี้สำคัญด้วยเพราะว่าเงินกู้แบบนี้ก็จะมีดอกเบี้ยตามมาด้วยเหมือนกัน
ค่ะ และที่สำคัญอาจจะเสียประวัติด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
มาถึงอีกหนึ่งข้อค่ะ เมื่อดูรายการผู้หญิงกับกฎหมายของเราในวันนี้แล้วนะคะ พูดถึงเรื่องของประกัน อยากจะทำรีบทำได้เลยค่ะ ทำตั้งแต่อย่างอายุน้อยๆเนี่ยนะคะ เบี้ยเนี่ยเขาว่ากันว่าน่าจะดีกว่าไปเริ่มทำตอนอายุมากแล้วหรือว่ามีโรคภัยไข้เจ็บเยอะแล้ว
ใช่
เบี้ยมันจะถูกกว่า และได้รับสิทธิประโยชน์ในการคุ้มครองมากกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็สุดท้ายคือการศึกษาข้อมูลที่ถูกต้องนะคะอย่างวันนี้เรานำข้อมูลส่วนหนึ่งมาแต่ว่าคุณผู้ชมก็ต้องศึกษาด้วยถามตัวแทนประกันถามบริษัทประกันแล้วก็เปรียบเทียบข้อมูลต่างๆทั้งหมดนี้จะทำให้คุณผู้ชมนี้มีข้อมูลแล้วก็ตัดสินใจในการทำประกันได้อย่างถูกต้องด้วยค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของประกันสังคมนะคะ
ค่ะ
ว่ามีสิทธิพิเศษอะไรที่เราจะได้บ้างเพราะว่าวันที่ 20 ตุลาคม 2558 ที่ผ่านมามีการประกาศใช้พระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับใหม่ช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันค่ะ
ใส สะอาด สร้างสรรค์
กล้ายืนหยัดทำในสิ่งที่ถูกต้อง
ซื่อสัตย์และมีความรับผิดชอบ
โปร่งใสตรวจสอบได้
ไม่เลือกปฏิบัติ มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน
ใส
ใส สะอาด
สะอาด
สร้างสรรค์
สร้างสรรค์ ข้าราชการไทย
ข้าราชการไทย
ไปลูก เร็วสิลูก แม่รออยู่นะ ยืนทำอะไรอ่ะ
อย่าไปว่าเขาเลย ว่าตัวเองดีกว่า เรื่องส่วนรวมมันต้องช่วยกัน สำนึกไทยไม่โกง
คุณผู้ชมคะเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2558 ที่ผ่านมาค่ะ กฎหมายประกันสังคมฉบับใหม่มีผลบังคับใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่ากันว่ากฎหมายฉบับนี้จะช่วยเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับผู้เอาประกันสังคมด้วย แต่ว่าจะเป็นอะไรบ้างนั้น วันนี้เราจะคุยกันค่ะ
ค่ะแล้วก็ขอต้อนรับนะคะพี่จิราพรสิริมุจลินนะคะผู้อำนวยการกลุ่มงานอุทธรณ์กองนิติการสำนักงานประกันสังคมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มีผลบังคับใช้ไปแล้วหลายๆคนก็ยังไม่ทราบจริงๆแล้วของเก่ากับของใหม่เนี่ยของเก่าบางคนยังไม่ทราบด้วยซ้ำนะคะว่ามีสิทธิ์อะไรบ้างแต่ว่าถ้าหากจะให้พูดกันยืดยาวเนี่ยคงต้องใช้เวลานานเรามาดูฉบับใหม่กันเลยดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าฉบับใหม่มีอะไรบ้างที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างคะ
ค่ะก่อนอื่นคงจะต้องเรียนให้ทราบนะคะว่าวัตถุประสงค์นะคะหรือเจตนารมณ์ที่เราแก้กฎหมายพระราชบัญญัติประกันสังคมนะคะวัตถุประสงค์คือว่าเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพการปัจจุบัน
อืม
ของโลกแล้วก็ของประเทศไทยตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือขยายความคุ้มครองสิทธิประโยชน์ให้แก่ผู้ประกันตนให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นกรณีที่ว่าให้อำนวยความสะดวกนะคะแล้วก็ประโยชน์ให้แก่ผู้ที่เกี่ยวข้องในระบบประกันสังคมเพิ่มขึ้นนะคะจะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เห็นว่าหลายมาตราของเรานะคะที่เรารวมแก้ก็ 40 กว่ามาตราเป็นการเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกันตนซะส่วนใหญ่นะคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ที่มีผลบังคับใช้ไปแล้วนะคะลงประกาศก็มีผลบังคับใช้
ค่ะ ค่ะ
20 ตุลาคมที่ผ่านมามีด้านไหนบ้างที่จะเจาะลึกลงไปในรายละเอียดให้คุณผู้ชมเห็นเป็นรูปธรรมบ้างคะ
ค่ะ ในรูปธรรมที่จะมีมานะคะหลายมาตราหลายบทบัญญัติที่ระบุไว้แต่ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าประกันสังคมนะคะ จะจ่ายสิทธิประโยชน์ได้ต้องมีเงื่อนเวลาแล้วก็เงื่อนไขกำหนดไว้นะคะอย่างเช่นว่ากรณีนี้นะคะเรา
ค่ะ
ผู้ประกันตนต้องจ่ายเงินสมทบให้กับกองทุนประกันสังคม
ค่ะ
นะคะขนาดนี้ก็คือ 5% 5% ถ้าเราคิด
ค่ะ
ของเงินเดือนนะ
ของเงิน
ของเงินเดือน
คะ
เดือน
5% ของอัตราค่าจ้างผู้ประกันตนทุกท่านนะคะจะจ่ายเงินสมทบกองทุนประกันสังคมไม่เกินเดือนหนึ่ง750 บาท
คือเต็มที่นี่คือ 750 บาท
เต็มที่ 750 บาทนะคะ
ค่ะ
ในอัตราที่เราคิดคือจาก 15,000 บาท
อืม
ก็จ่ายเงินอัตรา 5% ก็
ค่ะ
750 บาทจะไม่มีใครจ่ายเกินกว่า750 บาทเลย
อืม
750 บาทนั้นครอบคลุมอะไรบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
750 บาทก็จะแบ่งเป็น225 บาทก็คือ
ค่ะ
1.5% นะคะ
ค่ะ
ก็คุ้มครองกรณีเจ็บป่วยนะคะประสบอันตรายที่ไม่ใช่เนื่องจากการทำงานนะคะ
ค่ะ
อืม
กรณีทุพพลภาพกรณีตายกรณีคลอดบุตรนะคะก็เห็นว่า
ค่ะ ค่ะ
1.5 นะคะ
ค่ะ
ก็อีก75 บาท
ค่ะ
75 บาทก็คือประกันการว่างงาน
อืม
นะคะ
อืม
ส่วนอีก 3% ก็คือ450 บาทเป็นกรณีชราภาพ 3% นี้เน็ตๆเลยผู้ประกันตนได้หมด
ค่ะ
นะคะ 3% ที่450 บาทที่จ่ายไปนะคะรวมของนายจ้างอีก450 บาทเพราะนายจ้างจะต้องจ่ายเงินสมทบมาด้วยนะคะถ้าผู้ประกันตนจ่าย750นะ
ค่ะ
ค่ะ
คะนายจ้างก็ต้องจ่าย 750ดัง
750เหมือนกัน
ค่ะ
นั้นถ้าในกรณีชราภาพผู้ประกันตนได้ 850 ก็จะได้ของนายจ้างเพิ่มอีก 450 ด้วย
อ
ค่ะ
นะคะนี่คือสิทธิว่า
ืม
ประโยชน์ของทางผู้ประกันตนนะคะที่จ่ายเงินไปจ่ายเงินสมทบมานี้จะได้อะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนกรณีที่จะเพิ่มขึ้นนะคะอันดับแรกเลยนะคะที่มีจะเพิ่มขึ้นก็คือกรณีเจ็บป่วย กฎหมายประกันสังคมฉบับที่ 4 ของเราฉบับนี้ก็เพิ่มเกี่ยวกับเรื่องส่งเสริมนะคะส่งเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคนะคะโดยที่ว่า
ค่ะ
อืม
กรณีนี้นะคะจะมีประกาศของคณะกรรมการการแพทย์รองรับว่า จะทำผู้ประกันตนจะใช้กิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องการส่งเสริมและป้องกันโรคนี้นะคะจะทางไหนบ้างนะคะ
อืม
จะมีกฎหมายลูกซึ่งเราเรียกกฎหมายลูกนะครับคือประกาศของคณะกรรมการการแพทย์ออกมารองรับแล้วก็เป็นการชี้แจงว่าผู้ประกันตนจะได้อะไรบ้างนะคะ
อืมแล้วเราจะได้ได้ยังไงคะ
จะได้ยังไงนั้นก็จะมีประกาศคณะกรรมการการแพทย์ขึ้นมานะคะอย่างอาจจะเป็นว่ากรณีส่งเสริมป้องกันโรคนะคะสุขภาพพวกนี้นะคะต้องเข้าโรงพยาบาลตามบัตรรับรองสิทธิ์แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆหรือว่าถ้าเป็นกรณีที่อาจจะอย่างเช่นว่ามีโรคอะไรขึ้นมาซึ่งมันเป็นโรคร้ายแรงหรือเป็นโรค
ค่ะ
ค่ะ
อะไรที่อย่างเช่น ไข้หวัดอะไรต่างๆไข้หวัดระบาดนกอะไรพวกนี้นะคะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เมอร์สอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะอาจจะมีกิจกรรมขึ้นมาพอเป็นกิจกรรมขึ้นมาทางคณะกรรมการการแพทย์ก็จะบอกเลยว่าผู้ประกันตนจะได้รับสิทธิ์อะไรบ้างซึ่งเราคงจะต้องดูประกาศคณะกรรมการการแพทย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
จะระบุไว้เลยว่ากิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคนั้นจะออกมาในแนวไหน
มาดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะพี่จิราพรคะในเรื่องของการคุ้มครองเมื่อสักครู่นี้ก็พูดไปแล้วที่จำแนกแยกย่อยต่างๆนะคะมีกรณีที่ผู้ประกันตนไม่ได้ทำงานด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะอันนี้เราเพิ่มฉบับใหม่เราเพิ่มอะไรให้เขาได้บ้างคะ
ค่ะ กรณีผู้ประกันตนไม่ได้ทำงานนั้นเราเรียกสิทธิประโยชน์ว่างงาน
ค่ะ
ที่เมื่อสักครู่ที่พี่เรียนไปให้ทราบนะคะ75 บาท
ค่ะ
อันนี้ไปสมทบกองนี้นะคะ
ก็ ค่ะกรณีว่างงานก็มีอยู่2กรณีคือกฎหมายเดิมของเราก็มีลาออก
อืม อืม
กับถูกเลิกจ้าง
ค่ะ
ค่ะ
โดยที่ไม่มีความผิดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ว่างงานสิทธิประโยชน์ว่างงานกรณีลาออกนั้นพระราชบัญญัติประกันสังคมระบุว่ากรณีว่างงานเรื่องลาออกจะได้ 30% เป็นระยะเวลา90
ค่ะ
วัน
อืม 30%
30% ของเงินเดือนณ
30% ของอัตราเงินที่ส่งประกันสังคมก็คือไม่เกิน
ปัจจุบันป่ะคะ
15,000 แต่ถ้าเกิดว่าถูกเลิกจ้างโดยที่ไม่มีความผิด
อืม ค่ะ
ก็ได้ 50% 180 วัน ว่างงานกรณีของกฎหมายใหม่ขึ้นมาก็คือกรณีที่ว่าเราจะเพิ่มเหตุสุดวิสัย
อืม
แต่เดิมนั้นเราไม่มีเหตุสุดวิสัยมีเฉพาะกรณีลาออกกับถูกเลิกจ้าง
เหตุสุดวิสัยนี่มันก็คลุมเครือต้องอธิบายชัดเจนนิดนึงค่ะพี่จิราพร
เห ตุสุดวิสัยก็ถ้าตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 8 เขาจะ
ค่ะ
ระบุเหตุสุดวิสัยว่าไม่ได้เกิดจากตัวตนของทางผู้กระทำคืออย่างเช่นว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเกิดจากเราใช่เกิดจากภัยธรรมชาติ
น้ำท่วม อืม ค่ะ
ค่ะเนี่ยค่ะภัยธรรมชาติภูเขาไฟระเบิดสึนามิอะไรขึ้นมาเป็นเหตุสุดวิสัยนะคะนายจ้างต้องปิดงานชั่วคราว
หยุดชั่วคราว
แล้วลูกจ้างก็ไม่ได้ทำงานอย่างเช่นในปี 54 จะเห็นนะคะปี
ค่ะ
54 ที่นายจ้างต้องปิดโรงงานไป
ค่ะ
แต่ไม่ได้ไล่ออกลูกจ้างก็ไม่ได้ลาออกเงินก็ไม่ได้ถ้ามีกรณีเหตุสุดวิสัยเช่นนี้เกิดขึ้น ประกันสังคมจะมาช่วยเหลือลูกจ้างยังไงซึ่งเราจะออกเป็นกฎกระทรวงว่ากรณีเหตุสุดวิสัยประกันสังคมจะจ่ายให้กับผู้ประกันตนของเราใน
ค่ะ อ๋อ
อัตราร้อยละเท่าไหร่
เรื่องกรณีคลอดบุตร
คลอดบุตรค่ะ
ค่ะ
เพิ่มเติมอะไรบ้างไหมคะ
กรณีคลอดบุตรแต่เดิมของเรานะคะก็คือว่า ผู้ประกันตนคลอดบุตรนะคะก็เบิกกรณีคลอดบุตรเหมาจ่ายได้แค่2ครั้งผู้ประกันตนชายได้2ผู้ประกันตนหญิงได้2เท่ากับว่าในครอบครัวหนึ่งเบิกได้ทั้งหมด
ค่ะ สี่
4คน
อืม
แต่พอกฎหมายฉบับที่4ออกมานั้นเราไม่ได้บอกว่าจำกัดจำนวนครั้งดังนั้นผู้ประกันตนสามารถที่จะเบิกกรณีคลอดบุตรเหมาจ่ายได้ตอนนี้ขณะนี้
อืม
13,000 บาทไม่จำกัดจำนวนครั้งแต่ไม่รวมเงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อการคลอดบุตรนะคะ
อืม
ยังไม่รวมนะคะยังได้อีก
ค่ะเงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อการคลอดบุตรเนี่ยเบิกได้แค่2ครั้ง
อืม
อืม
นะคะนอกจากพอคลอดบุตรเราต้องดูแลบุตรใช่ไหมคะเรามีเงินสงเคราะห์บุตร
ค่ะ อืม
สงเคราะห์บุตรแต่เดิมก็คราวละ2คน
ค่ะ
ค่ะ
พอกฎหมายใหม่ฉบับมาก็ได้คราวละ3คนค่ะ
อืม
อืมอ่ะ
เราเพิ่มขึ้นสิทธิประโยชน์ค่ะ
จริงๆก็มีอีกหลายข้อด้วยกันนะเดี๋ยวลองไล่เรียงกันไปนะคะมีกรณีที่
ค่ะ
ค่ะ
ทุพพลภาพค่ะ
กรณีทุพพลภาพนะคะกฎหมายฉบับเดิมบอกว่า กรณีทุพพลภาพต้องสูญเสียสมรรถภาพในการทำงาน50ตั้งแต่ 50% ขึ้นไปพอพระราชบัญญัติฉบับใหม่ขึ้นมาบอกว่า ถ้าประกาศคณะกรรมการการแพทย์ก็ดูอัตราระดับการสูญเสียนะคะว่ารุนแรงร้ายแรงแค่ไหน
ค่ะ อืม
นะคะประกาศคณะกรรมการการแพทย์โดยการพิจารณาของคณะกรรมการการแพทย์อาจจะบอกว่า สูญเสียเท่านี้กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ก็เป็นกรณีทุพพลภาพได้จ่าย
อืม
อืม
ตามอัตราที่กำหนดนะคะและที่สำคัญที่สุดนะคะผู้ทุพพลภาพก่อนวันที่30
อืม
มีนา 38แต่เดิมเรามีผู้ทุพพลภาพก่อนที่จะมีการแก้กฎหมายฉบับที่2ไปนะคะ
ค่ะ
ก็มีผู้ทุพพลภาพซึ่งแต่เดิมนั้นกฎหมายบอกว่าเราดูแลผู้ทุพพลภาพ15 ปี
ค่ะ
ค่ะ
พอเราแก้กฎหมายมาฉบับที่2ไปเนี่ยค่ะเราดูแลผู้ทุพพลภาพตลอดชีวิต
ค่ะ
แต่15 ปีกลุ่มหนึ่งจำนวนนั้นอ่ะไม่ได้มาอยู่กับเราดังนั้นตอนนี้ผู้ทุพพลภาพก่อน30
ค่ะ
มีนา 38ก็ครบ15 ปีไปแล้ว
ค่ะ
ก็ไม่ได้รับการดูแลจากประกันสังคมเพราะว่าตอนนั้นกฎหมายกำหนดแค่15ปี
ค่ะ
อืม
พอมีพรบฉบับที่4ฉบับนี้ออกมาขึ้นมาผู้ทุพพลภาพนะคะก่อนวันที่30 มีนา 38ก็จะกลับเข้าสู่ระบบประกัน
ค่ะ
อ๋อ
สังคมเราจะดูแลต่อนะคะ
อืม
งั้นแสดงว่าก็คือย้อนหลังแหละไปเอาคนที่แบบครบ15ปีแล้วกลับเข้า
ค่ะ
กลับมาดูแ
มาอยู่ในการ
แต่ว่า
ล
ดูแล
ค่ะแต่สิทธิประโยชน์จะไม่ย้อนหลังนะคะเราจะให้เขามายื่นคำร้องมาก็จ่ายเงินทดแทนการขาดรายได้เขาต่อเนื่องไปจนเขาเสียชีวิต
ค่ะ เริ่มต้นใหม่ อ่ะ ยังดีกว่าค่ะยัง
อืม
ใช่ค่ะดีกว่าที่เขาไม่ได้รับ
ดีกว่านะ ใช
การสนับสนุน่จากอะไรเลยนะคะ
ค่ะ
อืมเอาละค่ะ
ตรงนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ
ค่ะยังมีอีกหลายข้อด้วยกันนะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับพรบประกันสังคมฉบับใหม่กันค่ะ
นี่คือไทยฟุ้งเฟ้อไม่คิดก่อนกู้ กู้ไปดอกเบี้ยก็มากขึ้นกลายเป็น หนี้มรณะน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 ะหยุดป้องกันได้ด้วย อ่านว่าไงเนี่ย เฮ้ย อ้อวินัยในการใช้เงิน
คิดก่อนกู้รู้ออมไว้
ไปเปิดพอดี
เห็นไหมมีวินัยห่างไกลหนี้
ไปลาดพร้าวครับ ไปลูกไป เอ้า ไปสิลูก ยืนทำอะไร เร็วๆ
อย่าไปว่าเขาเลย ว่าตัวเองดีกว่าแซงคิวคนอื่นนึกถึงเขาบ้าง สำนึกไทยไม่โกง
มาพูดคุยกันต่อนะคะกับพี่จิราพรค่ะในเรื่องของการประกันสังคมที่เพิ่งจะมีการประกาศใช้กันไปเมื่อ 20 ตุลาคม 2558 นะคะเราพูดคุยกันมาหลากหลายหัวข้อแล้วตอนนี้มาถึงว่าถ้าเกิดสมมติว่าผู้ประกันตน เจ็บป่วยหรือทุพพลภาพจะได้สิทธิประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ก็อย่างที่เรียนไปเบื้องต้นนะคะกรณีเจ็บป่วยหรือทุพพลภาพนะคะถ้าพอมาแก้กฎหมายใหม่ฉบับนี้นะคะกรณีเจ็บป่วยหรือทุพพลภาพเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือว่าฐานในการที่จะคำนวณเงินทดแทนการขาดรายได้นะ
ค่ะ
ค่ะ
คะถ้าฐานในการคำนวณเงินทดแทนการขาดรายได้นั้นแต่เดิมเราบอกว่าย้อนเอา9เดือน 9 เดือนแล้วก็เอา3เดือนของเงินสมทบสูงๆมาคำนวณ
ค่ะ
พอฉบับที่4ที่เราแก้ไปเราไม่เอา9เดือนแล้วเพราะ9เดือนบางทีมันสั้น
อืม
เราเอา15เดือนเพราะในช่วงระยะเวลา15เดือนก็เอานำที่มีเงินค่าจ้างสูงๆมาคำนวณเป็นเงินทดแทนการขาดรายได้ให้กับเขาได้นี่คือการเพิ่มเงินให้กับเขาเป็นส่วนหนึ่งนะคะ
ค่ะ อืม
ส่วนกรณีทุพพลภาพที่เราคุยไปก็คือว่า ลดจาก 50% มาก็เป็นอัตราระดับความสูญเสียรุนแรงแค่ไหนเราก็
ค่ะ
อื
จ่ายให้นะคะเจ็บป่วยมีบัตรรับรองสิทธิ์ก็เข้าโรงพยาบาลตามบัตรไป
ม ค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะนี่คือสิ่งที่เราพยายามที่จะช่วยเหลือผู้ประกันตนให้ได้รับสิทธิประโยชน์มากที่สุด
แล้วถ้าเกิดกรณีอุบัติเหตุล่ะคะอุบัติเหตุนี่จะแยกไหมคะว่าเกิดในการทำงานหรือไม่หรือว่าจะเป็นอุบัติเหตุที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากการทำงานอันนี้อะไรเพิ่มเติมบ้างคะ
ค่ะ การประสบอุบัติเหตุหรือว่าประสบอันตรายขึ้นมานะคะถ้าเนื่องจากการทำงานเราก็จะมีกองทุนเงินทดแทนนะคะ
อืม
จะมีพระราชบัญญัติเงินทดแทน 2537 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งเป็นงานส่วนหนึ่งของสำนักงานประกันสังคมแต่เราแยก2กองทุนออกไปคือ
ค่ะ
กองทุนเงินทดแทนกับกองทุนเงินประกันสังคมนะคะกองทุนประกันสังคมก็มีพระราชบัญญัติประกันสังคมไปการประสบอันตรายที่เนื่องจากการทำงานพระราชบัญญัติเงินทดแทนนะคะ2537
ค่ะ
ก็จะดูแลลูกจ้างนะคะว่าสิทธิประโยชน์ใช้ฉบับนั้นไปเพราะว่า
อ๋อก็ต้องใช้ฉบับนั้นไป อืม
กองทุนเงินทดแทนนั้นนายจ้างเป็น ผู้จ่ายฝ่ายเดียวแ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ต่กองทุนประกันสังคมนั้นเป็นไตรภาคีมีรัฐบาลนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างร่วมกันจ่าย
ลูกจ้าง
อืม
ค่ะ
อืมค่ะ
อย่างนี้แล้วถ้าเสียชีวิตล่ะคะ
เสียชีวิตทั้งสองกองทุนก็ได้เหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าถ้าเสียชีวิตเนื่องจากการทำงาน
ค่ะ
กองทุนเงินทดแทนเข้ามาดูแล
อืม
เสียชีวิตที่ไม่ใช่เนื่องจากการทำงานกองทุนประกันสังคมเข้ามาดูแล
อืม
สิทธิประโยชน์จะแตกต่างกันเพราะว่าเจตนารมณ์วัตถุประสงค์ไม่เหมือนกันอย่างเช่นพระราชบัญญัติประกันสังคม 2558 ที่เราแก้ไขฉบับที่ 4 มานี่นะคะกรณีเสียชีวิตแต่เดิมของเรานะคะก็บอกว่าถ้าเป็นกรณีจงใจให้เกิดขึ้นถ้า
ฉบับใหม่ ค่ะ
อืม
ผู้ประกันตนจงใจให้เกิดคือทำให้ตัว
จงใจให้เกิด
ฆ่าตัวตาย
เองฆ่าตัวตายให้เจ็บหรืออะไรก็ตามนะคะ
อ๋อ ค่ะ
อืม
หรือว่าให้ผู้อื่นฆ่านะคะ
ค่ะ
ไม่จ่าย ไม่ได้สิทธิประโยชน์อะไรแต่ว่าพอแก้กฎหมายใหม่ฉบับนี้ขึ้นมา
อืม อืม
กรณีจงใจคือมาตรา 61 ตัดออกเลย
ค่ะ
มาถึงการจ่ายเงินสมทบของรัฐบาลที่พี่จิรพรบอกว่าเป็นไตรภาคีจ่ายเยอะขึ้นไหมคะ
ค่ะ ถ้าเป็นของผู้ประกันตนมาตรา 33 นะคะ เราก็ไม่ได้แตะตรงนี้เลย แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นคือเรื่องผู้ประกันตนตามมาตรา 40 แต่เดิมนั้นกฎหมายฉบับเดิม รัฐบาลไม่ได้ออกเงินสมทบเข้ามาร่วมด้วย
เดี๋ยวให้พี่จิร
ค่ะ
ค่ะ
พรอธิบายก่อนมาตรา 40 คืออะไร
มาตรา 40 ก็คือแรงงานนอกระบบนะคะซึ่งไม่ใช่ไม่เข้ามาไม่ใช่เป็นมาตรา
ค่ะ
33 ไม่ใช่เป็นมาตรา 39 นะคะ
33 นี่ก็คือคนที่อยู่ในองค์กรเป็นบริษัทต่างๆ
ในระบบ ค่ะดูในระบบ ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ที่เป็นลูกจ้างที่มีนายจ้าง
ค่ะ
ค่ะ
ทำงานในสถานประกอบการตั้งแต่1คนขึ้นไป มาตรา 39 คือบุคคลที่เคยเป็นมาตรา 33 มีเงินสมทบอย่างน้อย 12 เดือน เมื่อลาออกจากมาตรา 33 ในบริษัทมาทำงานส่วนตัวของตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับบริษัทนายจ้างอะไรเลย ก็ต้องมายื่นเป็นมาตรา 39 ภายใน 6 เดือน
39
มาตรา 40 ก็คือแรงงานนอกระบบนะคะพวกพ่อค้าแม่ขายนะคะ
ค่ะ
หนูที่ไม่เคยอยู่ในระบบเลย <laughs> ค่ะ
ฟรีแลนซ์ใช่ไหมคะพวกนะคะก็คือไม่ได้มีนายจ้างไม่ได้ทำเป็นงานกิจลักษณะเลยเป็นฟรีแลนซ์ประกอบอาชีพอิสระก็เข้า
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
พวกขับแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์
มาตรา 40 หมดเลย
มาตรา 40 ได้เลยแต่ว่าสิ่งแรกที่จะได้รับก็คือว่ารัฐบาลร่วมจ่ายเงินสมทบให้ไม่เกินกึ่งหนึ่งของเงินสมทบที่ผู้ประกันตนได้จ่ายมา
สำหรับพระราชบัญญัติประกันสังคม พ.ศ. 2558 ที่มีการประกาศใช้ตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคม 2558 นั้น มีสาระสำคัญในการเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกันตนดังนี้ กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ผู้ประกันตนจะได้รับค่าส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค และค่าใช้จ่ายเป็นเงินช่วยเหลือเบื้องต้น ในกรณีได้รับความเสียหายจากการรับบริการทางการแพทย์ กรณีคลอดบุตรผู้ประกันตนมีสิทธิ์ได้รับไม่จำกัดจำนวนครั้ง กรณีสงเคราะห์บุตร ผู้ประกันตนมีสิทธิ์ได้รับคราวละไม่เกิน 3 คน กรณีว่างงาน ผู้ประกันตนจะได้รับความคุ้มครองสิทธิประโยชน์กรณีว่างงาน กรณีนายจ้างหยุดกิจการชั่วคราว เนื่องจากเหตุสุดวิสัยโดยยังไม่มีการเลิกจ้าง เช่น กรณีสถานประกอบการถูกน้ำท่วม กรณีเจ็บป่วยเรื้อรังหรือทุพพลภาพฉบับใหม่นี้ได้เพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีตายแก่ผู้เจ็บป่วยเรื้อรัง ผู้ทุพพลภาพ แม้ส่งเงินสมทบไม่ครบตามสิทธิ์ กรณีจงใจให้ตนเองได้รับบาดเจ็บ ทุพพลภาพและตาย ฉบับใหม่นี้ได้เพิ่มสิทธิประโยชน์แก่ผู้ประกันตนที่จงใจทำให้ตนเองบาดเจ็บ ทุพพลภาพและตาย หรือยินยอมให้ผู้อื่นก่อให้เกิดขึ้น กรณีทุพพลภาพ ผู้ประกันตนซึ่งสูญเสียสมรรถภาพไม่ถึง50%ของร่างกาย มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนกรณีทุพพลภาพ
เอาละค่ะ เราได้รับทราบกันภาพรวมคร่าวๆไปแล้วนะฝ้ายเนาะเดี๋ยวฝ้ายต้องมีคำถาม
ค่ะ
เป็นไม่เคยเป็นผู้ประกันตนเลย
ไม่เคยเป็นผู้ประกันตนเลยแต่ว่าพอฟังแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะรู้สึกว่าสิทธิประโยชน์เยอะแยะมากมาย
ค่ะ
อืม
อยากจะได้แบบนี้บ้างต้องทำยังไงคะไปสมัครงานตอนนี้ทันไหมคะ
ถ้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 อายุต้อง 15 ปีขึ้นไปแล้วไม่เกิน
ค่ะ
60
ค่ะเอายังไม่เกินยังได้อยู่
อย่าง น้องทั้งสองคนนี่อายุยังวัยแรกรุ่นนะคะก็สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา
ค่ะ
33 โดยเข้าทำงานในสถานประกอบการ
อื
นะคะสถานประกอบการที่มีลูกจ้างตั้งแต่1คนขึ้นไปต้องขึ้นทะเบียนนายจ้างเข้าสู่
ม ค่ะ
อืม
ระบบประกันสังคม
ค่ะ
ค่ะ
ลูกจ้างที่ทำงานในสถานประกอบการนั้นก็ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนเช่นกัน
ค่ะพี่จิราพรคะถ้าหนูบอกว่าโอ๊ยหนูไม่เคยเป็นลูกจ้างใครหนูไม่อยากเป็นหนูเปิดบริษัทเองเป็นเจ้าของเลยแล้วเอาผลประโยชน์ตรงนี้ได้ไหมคะ
ค่ะ ถ้าเป็นเจ้าของเองนะคะจะดูว่าถ้าหนูเป็นกิจการเจ้าของคนเดียว
ค่ะ
เช่นเปิดร้านกอไก่
ค่ะ
ค่ะ
นะคะไม่ได้จดทะเบียนนิติบุคคลไปนะคะร้านกอไก่โดยหนู
ค่ะ
นะคะโดยหนูฝ้ายก็ขึ้นทะเบียนไม่ได้เพราะหนูฝ้ายมีฐานะเป็นนายจ้าง
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นทะเบียนเป็นบริษัทนะคะเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดนะคะเป็นหนูเป็นกรรมการผู้จัดการเป็นเจ้าของร้านแต่หนูร่วมทำงานด้วยเท่ากับหนูใส่หมวก2ใบคือหมวกนายจ้างกับหมวกลูกจ้าง
ค่ะ ลูกจ้าง
ก็ขึ้นทะเบียนได้แต่ต้องพิสูจน์ได้ว่าหนูเป็น คนที่ทำงานร่วมด้วย
อ
อ๋
ไม่ใช่เป็นคนที่ควบคุม
ืม
อ
กิจการและสั่งอย่างเดียวแต่หนูร่วมลงมือทำ
อืม
อ่ะมันมีหนทางที่จะสามารถเข้าไปอยู่ในระบบของประกันสังคมได้
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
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 มาดูอีกหนึ่งเรื่องดีกว่าอันนี้ไม่เคยใช้เลยทำฟัน
ทำฟันค่ะ
กรณีทำฟันแต่ว่าเข้าใจว่าน่าจะมีสิทธิประโยชน์เรื่องการทำฟันด้วย
ค่ะ กรณีทันตกรรมของเรานะคะให้อุดฟันถอนฟันขูดหินปูนนะคะครั้งหนึ่งไม่เกิน300 บาท
ค่ะ
นะคะแล้วก็ปีหนึ่งไม่เกิน600 บาท
ค่ะ
นะคะ
รักษารากฟันอะไรไม่ได้ใช่ไหม
รักษารากฟันไม่ได้นะคะ
นี่หลายตังค์นะหลายตังค์
เราให้ฟันปลอมนะคะฟันปลอมนะคะกรณีที่ไปทำฟันเทียมหรือฟันปลอมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
1-5 ซี่นะคะก็จ่าย 1,300
ค่ะ
ค่ะ
6ตั้งแต่ซี่ที่6ขึ้นไปก็
อื
ค่ะ
1,500 ฟันปลอม
มก็
เออ
ทั้งปากก็จ่าย
เอาละค่ะมาถึงอีกข้อหนึ่งนะคะมีคำถามค่ะบอกว่าแรงงานต่างด้าวหรือว่าลูกจ้างที่เป็นคนรับใช้ในบ้านทำประกันสังคมได้หรือไม่คะ
แรงงานต่างด้าวที่เข้าสู่ระบบประกันสังคมนะคะก็เป็นแรงงานต่างด้าวที่เข้าเมืองได้ถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ
มีพาสปอร์ตมี work permit มีการพิสูจน์สัญชาติได้ถูกต้องนั่นเขาอยู่ในระบบมาตรา
ค่ะ
33 อยู่แล้วส่วนกรณีที่เข้าเมืองผิดกฎหมายนะเป็นเรื่องอีกระบบหนึ่งเป็นเรื่องอีกช็อตหนึ่งซึ่งเราจะไม่ขอกล่าวในที่นี้ค่ะ
ไม่พูดค่ะค่ะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องลูกจ้างที่ทำงานบ้านกฎหมายใหม่ของเราแก้ไขนิยามของคำว่าลูกจ้างแต่เดิมบอกว่าไม่รวมลูกจ้างซึ่งทำงานบ้านซึ่งไม่มีลักษณะกิจการอื่น
อ๋ออันนี้ของใหม่นี่คือแก้เรื่องนี้ด้วย
แก้ของใหม่แก้คำนิยามมาว่าคือลูกจ้างคือผู้ที่
ค่ะ
เงิน
ได้
รับ
เดือน
รับเงินค่าจ้างจาก
จ้างเออ
ค่ะ
นายจ้างนะคะแต่ว่ากรณีของลูกจ้างที่ทำงานบ้านมันมีพระราชกฤษฎีกาออกมารองรับในสมัยเดิมออกมายังไม่ได้แก้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นั้นกรณีที่ว่าผู้ที่ทำงานบ้านหรือว่าที่เราเรียกว่าผู้คนใช้ที่บ้านของเรานะคะจะเข้าสู่ระบบประกันสังคมมาตรา 33 ได้นั้นเราต้องดูผลดีผลเสีย
ค่ะ
ว่าที่จะนำบุคคลพวกนั้นเข้ามาสู่ระบบประกันสังคมนะ มีผลดีผลเสียต่อเขายังไงบ้างต่อนายจ้างคือเจ้าของบ้านยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ
อืมค่ะ
สุดท้ายแล้วนะคะกรณีที่ขาดส่งเงินสมทบติดต่อกัน3เดือนสามารถนำส่งย้อนหลังได้หรือไม่คะ
ถ้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 กฎหมายกำหนดไว้นะคะว่าถ้าขาดส่ง 3 เดือนติดต่อกันหรือไม่มี 9 เดือนใน 12 เดือนสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ทันที
อืม
นะคะไม่สามารถส่งเงินสมทบย้อนหลังได้แต่ถ้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 นายจ้างค้างชำระไม่ส่งอันนั้นส่งเงินสมทบย้อนหลังได้ก็มีเงินเพิ่ม
เออค่ะ
2% นะคะ
อืม
แล้วถ้าสมมุติในกรณีที่นี่เลยค่ะเจอกับตัวค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าไม่ได้ส่งมาประมาณสักเกือบปีแล้วเพราะว่ายังเคยเป็นอยู่ใน33มาเป็น39พอตอนนี้เราไม่ได้ส่งแล้วเนี่ยอยากจะกลับเข้าไปอยู่ในระบบของประกันสังคมมีอยู่กี่ทางเลือกคะ
ค่ะ ก็มีอยู่2ทางเลือกทางเลือกที่ง่ายที่สุดเลยนะคะสมัครมาตรา 40 ของเรา
อืม
นะคะทางเลือกที่อาจจะยากนิดนึงก็คือว่ากลับสู่ระบบ ในที่เป็นลูกจ้าง
ค่ะ
เข้า
มาตรา33
มาตรา 33 ก็คือว่าทำงานที่สถานประกอบการนิติบุคคลสักแห่งหนึ่งทำงานไปต้องมีการทำงานจริงๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พอทำงานไปช่วงหนึ่งแล้วก็ลาออกก็สมัครมาตรา 39 ได้ภายใน 6 เดือน
ทีนี้
ทีนี้ถ้าในกรณีที่เป็นมาตรา40แล้วเนี่ยนะคะเราก็จะไปใช้เงินส่วนหนึ่งที่เราเคยสมทบได้อันนี้ถูกต้องไหมคะหรือว่าต้องเริ่มกระบวนการใหม่ทั้งหมด
กรณีมาตรา 40 นะคะกับ 3339 นี่แยกกันโดยเด็ดขาดนะคะ
ค่ะ
3339 นี่จะอยู่ทางนี้ส่วนมาตรา 40 ก็อยู่อีกทางหนึ่งจะไม่รวมกันดังนั้นสิ่งที่ส่งไปในตอนที่เป็นมาตรา 33 หรือ 39 ก็อยู่ตรงนั้น
ก็คือเอามารวมกันไม่
อ๋
ไม่ได้
ได้ค่ะ
อคุณผู้ชมคะถือว่าวันนี้เราได้พูดคุยนะคะที่เกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับใหม่ถือว่ามีการเพิ่มเติมรายละเอียดแล้วก็สิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกันตนจำนวนมากด้วยวันนี้ขอขอบคุณพี่จิราพรสิริมุจลินนะคะผู้อำนวยการกลุ่มงานอุทธรณ์กองนิติการสำนักงานประกันสังคมที่มาให้ข้อมูลกับเราค่ะสวัสดีค่
ไม่ได้ ขอบคุณ
ขอบพระคุณค่
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะสำหรับพวกเรานะคะคุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามรับชมกันได้นะคะกับรายการผู้หญิงกับกฎหมายหลากหลายช่องทางค่ะช่องทางแรกนะคะทางสถานีโทรทัศน์รัฐสภาดิจิตอลทีวีช่อง 10 ช่องทางที่ 2 ค่ะทางแอปพลิเคชันของเราค่ะ TP Channel นะคะสามารถดาวน์โหลดฟรีได้ทั้งระบบ Android และระบบ iOS ค่ะช่องทางที่ 3 ช่องทางสุดท้ายนะคะสามารถดูเราได้ทางเว็บไซต์ของเราค่ะ www.tvparliament.net ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะดูย้อนหลังนะคะวันนี้ว่าเราได้รับสิทธิประโยชน์อะไรจากเรื่องของประกันสังคมบ้างเข้าไปดูได้เลยค่ะ YouTube ของเราก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็น Facebook Fanpage ของเราก็ได้ค่ะ search ได้เลยค่ะรายการผู้หญิงกับกฎหมายค่ะ
ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะสำหรับข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้ไม่ได้มีแค่วันเดียวนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราได้ทุกสัปดาห์เลยนะคะที่เก่าเวลาเดิมแล้วก็วันนี้พวกเราทั้ง3คนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รู้ไหมว่าประเทศพม่ามีการคุ้มครองประกันสังคมให้กับผู้ประกันตนเพียง 4 ประเภท คือ กรณีเจ็บป่วย กรณีคลอดบุตร กรณีเกิดอุบัติเหตุ และโรคอันเกิดจากการทำงานหรือทุพพลภาพ